ฮีโร่จะมาช้าเสมอปีศาจจะลงมือก่อนนะกดตัวออกมาอย่างไม่มีเหตุผลฟังนะ พวกแกอยู่ฝั่งมนุษย์ ส่วนฉันอยู่ฝั่งปีศาจเริ่มลงมือทำชั่ว ปาร์ตี้สังหารหมู่โชว์เปิดตัวของล่าฮีโร่กาโร่คนนี้ จบแค่นี้ก็พอ
ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ ID ของ Roy ผู้เล่นชาวไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งการนำคลิปของ Roy มาในครั้งนี้เนี่ยผมก็มีการพูดคุยกับ Roy เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ID นี้เนี่ย Roy ก็เติมไปเกือบ2ล้านบาทแล้วนะครับพลังทีมจริงๆของ Roy เนี่ยก็คือ30ล้านนะ โอเคมาดูทางของเจ้ากาโร่ครับพลังรวม7ล้าน2นะครับโคตรโหดเลยครับเป็นกาโร่6ดาวนะ ต่อมาครับเจ้าคิงครับพลังรวมเนี่ยที่6ล้าน3นะครับก็ damage ที่1ล้านครับส่วนเจ้าจีนอสเนี่ยก็อยู่ที่5ล้าน8นะครับโอ้โหเลือดถึง6ล้าน1เลยนะซอมบี้แมนที่3ล้าน6นะครับคือจีนอสเนี่ยเลือดมันเยอะอย่างนี้เนี่ย damage มันจะยิ่งรุนแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่า ulti ตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับโอเคเรามาดูทางด้านของศึกดวลฝ่ายฮีโร่ของ Roy แล้วกันนะครับว่า Roy เนี่ยจะสุดขนาดไหนนะครับเปิดมาครับจักรพรรดิเด็กฝ่ายตรงข้ามเปิดก่อนเลยฮะ หมายครับเข้ามารัวแขนครับติดบทขยี้ไปถึง4ตัวเลยนะครับแล้วก็ติดบึนไป2ตัวครับกาโร่ไล่ล่ากลับไปเมื่อกี้หายไปเลยครับ ซอมบี้แมนอุปกรณ์3ดาวขึ้นครับเข้ามากระหน่ำใส่ทางด้านของคุณปู่ซิลเวอร์แฟรงค์ครับตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีโล่ของคุณปู่อยู่นะ โอเค ไว้คิงเราจะตายแล้วนะครับนะ ก็กาโร่ไล่ล่ากลับไปนะครับซอมบี้แมนฝั่งเราไปแล้วครับใส่ทางด้านของคุณปู่ซิลเวอร์แฟรงค์ครับบับเข้าไปนะครับที่2ล้าน1นะครับรุนแรงใช้ได้เลย กาโร่ฝั่งเขามาแล้วครับอย่างนี้คิงเรายืนไม่ไหวนะโดนไปถึง13ล้านนะครับโอ้โหจีนอตเครื่องเสียแล้วครับรอการเกิดใหม่ครับ คุณปู่ก็เข้ามาต่อยปกติครับไปบ้างครับกาโร่ฝั่งเราครับ ulti เข้าไปครับอยู่ที่9ล้าน8นะครับโอเคจีนอตฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เครื่องตกเหมือนกันนะครับ คุณปู่เข้าไปต่อยซูเปอร์ดักชายนะครับตัวซูเปอร์ดักชายเนี่ยยังยืนได้อยู่ครับ นี่แน่เย็บกลับมาครับ โอเคจีนอสฟื้นขึ้นมาแล้วครับน่าจะเป็นการปิดฉากด้วยจีนอสนะครับ ใส่เข้าไปครับซูเปอร์ดาร์กชายก็ตายลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับโอเคมาดูคู่2บ้างครับ มาก็เขามีการเอาลิลินมาใช้ passive skill ด้วยนะโอ้โหแทงท็อปไถมาแรงมากครับล้าน8นะครับน่าจะเป็นแทงท็อปกรอบแดงด้วยนะ กาโร่สวนกลับไปครับ มาครับกาโร่ฝั่งเขา ulti เข้ามา อยู่ที่8ล้าน2นะครับฝั่งเราติดกระดูกหักไปถึง3ตัวนะจีนอสฝั่งเราไปแล้วครับ18ล้านนะครับยังยืนกันไหวถึง4ตัวเลยนะซอมบี้แมนตายแล้วเกิดขึ้นมาครับซัมบันแค้นใส่ซอมบี้แมนฝั่งเรามาครับ เนี่ยอุปกรณ์3ดาวผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์เท่มากเลยครับ คิงเอ็งจิ้นเข้าไปครับอยู่ที่6ล้าน4นะรุนแรงมากนะครับก็คือถ้ามี6ตัวเนี่ยน่าจะเป็นประมาณ10ล้านขึ้นได้นะครับ กาโร่ไล่ล่ากลับไปครับ นี่ครับก็คือมีคนอยากเห็น combo ของกาโร่กับเจ้าจีนอสนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับว่ามันรุนแรงจริงๆนะครับแต่ว่าจีนอสเนี่ยมันได้เปิดก่อนไง ถ้าคือกาโร่ได้เปิดแล้วแบบติดกระดูกหักไปเนี่ยก็คือจีนอสเนี่ยมันเผาอีกทีนึงเนี่ยใน turn ที่2เนี่ยก็จะ รุนแรงขึ้นนะครับแต่ว่ายืนไม่ไหวนะครับ มาจีนอสไปอีกครั้งหนึ่ง โอเคปิดฉากเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของคู่ชิงเลยแล้วกันนะครับมาคู่ชิงนะครับตัวละครนี่คล้ายๆกันเลยนะแต่แค่ฝั่งตรงข้ามไม่มีคิงนะครับมุงเมง buff ก่อนเลยครับ จีนอสฝั่งเขาได้ยิงก่อนเลยนะครับอย่างนี้ ยิงมาแล้วครับอยู่ที่10ล้านนะครับโอเคโดนไปแค่คนละครึ่งนะครับเพราะว่าติดโล่ของคุณปู่ซิลเวอร์แฟรงค์นะครับ ไปครับจีนอสฝั่งเรายิงไปมั่งครับที่12ล้านนะครับติดโล่ของคุณปู่เหมือนกันนะครับ โอ้แต่ว่าจีนอสฝ่ายตรงข้ามเครื่องตกไปแล้วนะครับฝั่งเรายังนี้อยู่นะยังเครื่องเสียอยู่นะครับยังไม่ตกนะครับ โอเคตกแล้วนะครับฝั่งเราก็ตกเหมือนกัน โอเคคิงมาเลยครับคิงเอ็งจินไปครับฝั่งตรงข้ามเหลือ2ตัวเท่านั้น โอเคจบนะครับเป็นฝ่าย Roy ที่ชนะไปนะครับพลังห่างกันโคตรเยอะเลยครับห่างกัน10ล้านโอเคต่อไปเราไปดูหน้าของเจ้าโกเคสึบ้างแล้วกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยอยู่กับของผู้เล่นชาวไต้หวันอีกท่านหนึ่งนะครับคือท่านนี้เนี่ยก็ เป็นคนที่พูดคุยแล้วก็ นิสัยดีมากเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมเนี่ยยืมคลิปมานะครับโอเคมาดูเรื่องของการทดสอบของเจ้าโกเคสึนะครับว่ามันจะเทพขนาดไหนเหมาะกับการสุ่มในวันที่1ไหมนะครับนี่ครับเปิดมาครับ ลืมภาคไปเลยมาพูดถึงโกเคสึเลยแล้วกันนะครับเข้าไปครับที่6.4 ล้านนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็คือ เลือดเด้งกลับมานะครับเนื่องจากคอของเจ้าเกียโรนะครับคือสังเกตง่ายนะครับว่าคอเกียโรตอนนี้เนี่ยบวกเลือดเท่าไหร่ก็คือหลอดเลือดนะครับเห็นไหมบวกแค่ 15% นะครับตอนนี้เนี่ยคือหลอดก็จิ๋มหนึ่ง <coughs> ขออภัยนะครับคือเมื่อกี้มันข้ามไปนะ ปาตอมิกปาดเข้ามาครับกระจกแตกไปหนึ่งที แต่เจ้าโกเคสึเนี่ยมันถึกมากเลยนะ ก็คือถ้าจะฆ่าโกเคสึเนี่ยก็ต้องฆ่าหลัง turn 2นะครับคือถ้าไม่มีคอเกียโรอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเจ้าโกเคสึก็คงจะไม่เด้งเลือดเยอะขนาดนี้นะครับ คือมันเด้งเลือดได้โหดมากนะครับพอมีคอเกียโรเนี่ยบับเข้าไปนะครับเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะ ไงโหดมากนะครับโกเคสึถ้าอัพเต็มๆเนี่ย คือทุกตัวละครแหละนะครับมันก็จะมีความโหดของมันอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นตัวละครตัวดำเนี่ย เกียโรปิ้วเข้าไปนะครับอยู่ที่1นะครับโกเคสึเหยียบหน้านกฟีนิกซ์ไปหนึ่งทีครับโคตรเท่ อะตอมิกปาดมาอีกครั้งหนึ่งครับกระจกแตกไปครับติดบทขยี้ไปแล้วจีนอสมาอะไรครับจีนอส ssr ด้วยนะ ยิงเข้ามาที่ 600,000 เท่านั้นนะครับยิงไม่เข้าโกเคสึเลยนะ นกฟีนิกซ์โฉบมาบ้างครับอยู่ที่ 600,000 เหมือนกันนะครับแต่ว่าโกเคสึก็เลือดหายไปเยอะเหมือนกัน ulti เข้าไปที่4.1 ล้านนะครับ <coughs> ก็ฮิวขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็ยิ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยโกเคสึเนี่ยถ้าเจอกับพวกตัวละครที่มันค่อนข้างจะห่างชั้นกันนะครับอย่างตัวละครที่ เป็น damage รวมๆเนี่ยเจ้าโกเคสึเนี่ยมันจะเก่งมากๆเลยนะ ก็คือตัวละครที่จะสามารถปิดไอ้พวกตัวละครพวกนี้ได้เนี่ยก็มีแต่เจ้าโบลอสหรือไม่ก็ยุง SNR เท่านั้นนะครับ นกฟินิกซ์โฉบมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเจ้าโบลอสเนี่ยปั้นไปเรื่อยๆมันก็ดีนะเพื่อนๆเพราะว่าในอีกหน่อยเนี่ยพวกตัวละครที่มันเทพๆเนี่ยมันก็เยอะนะครับแต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่ามันจะเจอไม่ย่อท้อนั่นแหละนะครับที่มันจะเป็นภัยต่อเจ้าโบลอสนะครับ โอเครอบนี้ เขาจัดทีมเต็มนะเนี่ย อันนี้คือทีม top meta ปัจจุบันแล้วนะครับคือทัตสึมากิร่าง2แล้วก็ combo กับอัศวินขับเคลื่อนคอเกียโลนะครับนี่คือทีมโคตรโหด ยิงเข้ามานะครับโอ้โหแต่ว่าไม่มีปู่บอมนะครับมันก็จะเข้าไปอย่างนี้แหละ นกจิกเข้าไปครับ ว่าได้เป็นฝ่ายเขานี่แหละนะครับที่เป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากตัวละครมันค่อนข้างจะห่างกันเกินไปนะครับพลังอ่ะ ปาดเข้าไปครับอัศวินขับเคลื่อนผมก็มีนะอัศวินขับเคลื่อนอ่ะ เท่มากเลยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยเท่ จีนอสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ11 ล้านนะครับรุนแรงมาก ฝั่งเราก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ แต่อย่างว่านะครับทัตสึมากิเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นตัวบั๊กนะครับและยิ่งเจอกับคอเกียโลอะไรเงี้ย คืออันนี้คอเกียโลน่าจะอัพมาเยอะแล้วใช่ไหมเนี่ยนะครับเพราะว่าเลือดไปไกลมากเลยครับ ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นคอเกียโลเลเวล4หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามาไกลมากหลอดเลือดน่าจะประมาณ 60% ได้นะครับและยิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยทัตสึมากิเนี่ยแม่งโคตรอึดเลยนะครับคือเนื่องจากผลของเจ้าคอเกียโลอะนะครับคือมันเพื่อขยายหลอดเลือดอะแต่ทัตสึมากิมันก็ฮิวเรื่อยๆนะครับใน2 turn แรกเนี่ยคือมันเต็มนะครับมันฮิวจนเต็มอะ ซูเปอร์ดักชายใส่ทางด้านของ โกเกสึนะครับเมื่อกี้จรวดอันร้อยใส่ไป ตีกันปกติไปครับ มีสุนัขเฝ้าบ้านนะครับบล็อกลูกไฟไปครับ โอ้โหโกเกสึก็จะหายเหมือนกัน ulti ไปครับโอ้โห8 ล้าน 1นะครับดูดเลือดกลับมาเต็มเลยทีเดียว โอ้อย่างนี้นี่โกเกสึแบกได้อยู่นะครับเนี่ย เข้าไปครับคือเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายตรงข้ามที่มีตัวละครที่สามารถปิดโกเกสึได้ตัวเดียวก็คือยุงเท่านั้นแต่ว่ายุงเนี่ยมัน ulti ใส่ตัวหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเจ้าโกเคสึเนี่ยมันจะชิวๆอยู่นะครับ ulti ใส่นกฟินิกซ์ไปครับ หมาเฝ้าบ้านก็เข้ามาครับ บล็อกลูกไฟไป โดนยุงตีตามมาครับโอ้โหตีตามโคตรแรงเลยครับโกเคสึล่วงไปทีนึงนะครับแต่ว่าผลของคอเกียโลเท่านั้นนะครับโกเคสึมันถึงกลับฟื้น ขึ้นมาได้นะครับ ไปครับจรวดอันลอยใส่ไปครับ ยังไหวนะครับมัน เนี่ยเห็นไหมคือยุงเนี่ยจะเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับที่สามารถปิดพวกตัวละครที่มันถึกได้ เนี่ยปิดได้นะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมปิดได้นะครับ โอ้โหเกือบตายครับโกเกสึเกือบตายแต่ว่าสามารถเด้งเลือดกลับมาได้นี่แหละเห็นไหมเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับพวกตัวละครอย่างโบลอสหรือว่ายุงเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจำเป็นโคตรๆนะครับเพราะว่าถ้า ไปเจอในศึกดวลปีศาจเจอโกเกสึเจออาชูร่าคาบุโตะเนี่ยปิดไม่ลงนะครับโคตรถึกเลย มาครับนี่ตัวละครที่ผมแนะนำก็คือเจ้ายุงนี่แหละนะครับเพราะว่าตีบอสปู่ตะขาบนี่ก็ยุงเหมือนกันนะครับขอเอาไว้ตีนะ โอเคน่าจะประมาณนี้แหละนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นง่ายๆนะก็คือให้ดูนะของเราโกเคสึแล้วก็คลิปในตอนแรกก็จะเป็นคลิปของ Roy นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม